คุณจอร์จสวัสดีค่ะ
อ่ะมาครับสวัสดีครับคุณจอร์จ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลองมาฟังเรื่องของคุณจอร์จดีกว่านะคะ เรื่องมีชื่อว่าอาตมาขอบิณฑบาตเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเลยไหมคุณจอร์จ
เกิดขึ้นกับตัวเองเลยครับ เมื่อประมาณจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ สิบแปด ปีแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจบครับ แล้วก็ทำงานเป็น Creative Freelance ครับ อยู่ที่บริษัทบันเทิงแห่งหนึ่งครับ รูปแบบงานที่เกิดในเหตุการณ์เนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยจะต้องไปกับทีมที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อที่จะไปเหมือนมีอีเวนต์ คือผมอะเป็นเบื้องหลังที่ทำรายการรายการเกี่ยวกับเกมโชว์ดังมากในยุคนั้นเนี่ยคือรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจะต้องเดินทางไปทั่วประเทศเลย
อืม
แล้วมันก็จะเป็นทริปทริปนะครับทริปหนึ่งก็จะไปเป็นโซนๆของภาคครับ
อืม
แล้วไอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดในก็คือจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้โห
ก็ในระหว่างที่ไปจัดกิจกรรมก็จะเป็นผมเนี่ยจะทำหน้าที่กับน้องคนหนึ่งครับ ชื่อเบสนะครับ หน้าที่คือเป็นทั้งครีเอทีฟด้วย แล้วก็เป็นพิธีกรหน้างานเพื่อเพื่อแซว รูปแบบเกมเนี่ยมันจะผมผมเนี่ยจะกับน้องเนี่ยจะแซวเกจะเป็นเกมที่แซว
อืม
แซวคนก่อนเพื่อ
ครับ
อืม
บิ้วคนแล้
ครับ
อืม
วจะส่งให้ทีมใหญ่ ทีมรายการใหญ่มาลงอีกทีหนึ่งเพื่อเพื่อจะแบบว่า
อืม จะได้สนุกสนานเลย
เพื่อจะบิ้วให้มันสุด
เนาะอืม
ใช่ ระหว่างที่เล่นเกมไปเนี่ยก็จะมีคนที่เข้าร่วมเกมก็จะเป็นคนท้องถิ่นในขอนแก่นเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผม
เข้ามามีทั้งวัยรุ่นคนแก่เด็กอะไรรวมๆกันปุ๊บ ระหว่างที่เรากำลังบิ้วบิ้วกันสนุก ผมก็สังเกตเห็นน้องกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็พยายามชวนเบสเนี่ยคุยแบบเอ๊ะ คนเล่นอะไรด้วยน้องเขาจะแบบเหมือนกับส่งสายตาให้อะไรเงี้ย ผมก็เห็นละกลุ่มเนี้ยสนุกแน่อะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่า
เราก็บิ้วบิ้วบิ้วกัน สนุกสนาน พอช่วงพักเกมเนี่ยเพื่อจะไปเกมใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็น้องกลุ่มเนี้ยก็มาคุยกับผมกับกับน้องเบสเนี่ยเหมือนจะถูกคอนะครับ แล้วก็บอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เราเอะใจขึ้นมาอย่างหนึ่งบอกว่าเนี่ยพวกพี่เนี่ยสนุกมากเลยนะ แต่ดูพวกพี่ทำงานหนัก หน้าตานี่คล้ำเคร่งหมองมาก เราก็เอ๊ะ
อืม
อืม
ไอตัวเราอ่ะไม่เท่าไหร่เพราะเราเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าดำแดง การที่น้องทักเนี่ยผมจะไม่ค่อยเอะใจเท่าไหร่ แต่ผมจะเอะใจก็คือไอเบสน้องผมเนี่ย
ค่ะ
ขาวจั๊วะคือแบบเฮ้ยไม่น่าใช่ แล้วผมก็มองหน้ามันไม่ได้ดูหมองอะไรแต่น้องเขาทักทำไมต้องทักว่าแบบเฮ้ยทำงานหนักเราก็ไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้นนะ
อืม
ครับ
ก็ขำๆไปก็เล่นเล่นเกมต่อปั๊บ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 ก็บิ้วกันสุดจน จบ รายการก็ เฮฮาปาร์ตี้กัน ก็ระหว่างที่เก็บของเพื่อที่จะไปกินข้าว ก็คือหลังจากกินข้าวก็จะเดินทางกลับกรุงเทพเลยนะ
ค่ะ
น้องกลุ่มเนี้ยก็เดินมาทักอีก มันจะมีน้องคนหนึ่งผู้หญิงเนี่ยน่ารัก
อืม
ก็มาคุยกับเราอีก โดยเฉพาะคุยเนี่ยจะเน้นเบสเป็นพิเศษเพราะเบสหล่อครับ พยายามพูดบอกอย่างหนึ่งว่า หนูว่าพวกพี่ต้องไปทำบุญบ้างนะ
อืม
โหงวเฮ้งหน้าตาแบบเนี้ยมันมันไม่ใช่หมองด้วย ด้วย
ด้วยนอนน้อยทำงานหนัก
แบบ ด้วยใช่ใช่ด้วยการทำงานหนักมันหมองด้วยบางอย่างอ่ะ
อืม
หน้าเหมือนโดนของฟิลนั้น
มันหมองด้วยดวงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืมครับ
เราก็เอ๊ะยังไงไอ้เบสเนี่ยมันก็มองอีกมุมนึงมันก็มันคิดในใจนะอยากคุยต่อมันแน่เลยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ มันก็เล่นมุกตามว่าเออเออเดี๋ยวพี่ทำบุญตามที่น้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรไปบอกนะ
<chuckles>
ก็เอ๊ะอ้าวโทรไปบอกแล้วยังไงนะแสดงว่าต้องแลกเบอร์
ก็ต้องขอเบอร์
ก็ต้องแลก
ถูกไหมฮะ
สิเออ
เบอร์
เออก็แลกเบอร์คุยกันอ่าก็โอเคระหว่างนั้นก็อ่ะเก็บของอะไรปุ๊บล่ำลาทีนี้ก็ไปกินข้าวซึ่งก็รูปแบบก็คือตัว dealer เนี่ยเจ้าเจ้านั้นเนี่ยก็จะเลี้ยงปิดท้ายครับ
ค่ะ
ครับ
dealer ก็จะดูแลทีมงานนะครับก็จะมีโต๊ะโต๊ะกองของพิธีกรหลักที่เป็นดารานะก็จะ
อืม
dealer ก็จะไป entertain นู่นนี่นู่นนั่นแล้ว dealer ก็จะมาทักทายทีมงานแต่ละโต๊ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอมาที่โต๊ะพวกผมเนี่ยก็คือเป็นโต๊ะทีมครีเอทีฟก็เป็นนั่งกันอยู่อยู่สี่ห้าคนซึ่งทีเนี้ยก็มีทีมงานใน dealer คนหนึ่งทักคล้ายกับน้องเลยเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็คือเฮ้ยทีมงานพวกพี่เนี่ยดูทำงานหนักดูเนี่ยหมอหน้าหมองกันทั้งสี่ห้าคนนี่ทั้งโต๊ะโต๊ะนั่งอยู่ห้าหกคนเนี่ยแต่ที่ทักก็คือสี่คนสี่คนที่แบบทักว่าเฮ้ยหน้าหมองมากทำงานหนักกันหรือเปล่าเราก็มองหน้ากันนี่สองครั้งนะคุยกับเบส
อืม อืม อืม
อะไรวะ
อืม
เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเราก็โอเคกินข้าวกันเสร็จปั๊บก็เก็บของแล้วเดินทางกลับตีรถจากขอนแก่นเข้ากรุงเทพเลยนะครับวันนั้นเนี่ยเป็นคืนวันเสาร์นะครับจะเข้าเช้าวันอาทิตย์เราก็เดินทางกันมาจากขอนแก่นมาเรื่อยๆนะครับจนเข้าผ่านโคราชที่จะวิ่งเส้นมิตรภาพอะครับเพื่อมุ่งหน้าที่จะเข้าสระบุรีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมจำตรงช่วงนั้นไม่ได้ว่ามันจุดสังเกตคืออะไรแต่ว่าที่จำได้คือตอนนั้นคืนนั้นเนี่ยฝนตกหนักแล้วก็ช่วงบริเวณนั้นเนี่ยมันมีอุบัติเหตุอยู่ด้านเลนขวา
ค่ะ
อืม
ทำให้มีจราจรเนี่ยก็ต้องโบกให้รถเบี่ยงออกซ้ายไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ทีนี้เราจะขับเร็วไม่ได้เพราะรถวันนั้นเยอะมากคือไม่แน่ไม่แน่ใจว่าช่วงช่วงมิตรภาพช่วงนั้นทำไมมันรถเยอะก็ไหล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 ไปมันก็ในเส้นตรงนั้นมันก็จะไม่ได้มืดมากค่อยๆขับไปก็ใกล้จะถึงจุดเกิดเหตุอะได้สักห้าสิบเมตรอะไรเงี้ยฮะผมก็จะเห็นเป็นจั่ววัดซุ้มประตูวัดทีนี้ผมก็เห็นอะไรไหวๆละซึ่งต้องอธิบายก่อนว่าตรงซุ้มเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะมีต้นมะขามนะครับไม่สูงมากแล้วก็ไม่ได้ทึบมาก
อืม
เราก็เห็นอะไรไหวๆอยู่ตรงตรงซุ้มอ่ะเห็นไม่ชัดรถก็ค่อยๆเคลื่อนนะครับพอมันใกล้มากจนผมมองเห็นชัดเนี่ย
อืม
สิ่งที่เห็นก็คือเป็นขา
หึ
เด็กประมาณสักเจ็ดแปดขวบอะครับที่เลอะไปด้วยโคลนครับเด็กนุ่งกางเกงสีกากีครับ
ครับ
อาค่ะ
แล้วเท้านี่เลอะโคลนหมดเลยแล้วก็แกว่งเท้าเหมือนกับแกว่งเท้าแกว่งเล่นนะครับอยู่บน แง่งของจั่ววัดนะครับซึ่งสูงประมาณสี่เมตร
หืมขึ้นไปยังไงก่อน
เฮ้ย
ผมเนี่ยตกใจแล้วผมมั่นใจมากว่า
ไม่ใช่คน
แน่นอน
อืม
กูโดนแล้วนี่
ใช่
อืม
คือครั้งแรกในชีวิตกู first time แน่นอนมันเหมือนกับว่าเวลาเราเจออะไรที่มันกลัวมากๆเราไม่หลุดหรือไม่อะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นความสงสัยเนาะ
ครับ
ผมคิดว่านะ
อืม
แล้วมันมันด้วยฟิกเราอยู่ตรงรถตู้เนี่ยนะเราขยับไปไหนไม่ได้เราก็เลยมองไปเรื่อยๆแล้วก็รถก็เคลื่อนผ่านไปมองจนสุดสุดจนมองไม่เห็นนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังเห็นเป็นเนี่ย ผมว่า เอาแล้วเว้ยยังไงทีนี้ผมก็ค่อยๆเหลือไปดูไอ้ตรงกระจก คือผมเนี่ยจะนั่งหลังคนขับแถวที่สองหลังจากคนขับใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็น
ครับ
อืม
แถวแรกที่ติดประตูเลื่อนใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
ทีนี้
รถตู้อืม
ผมนั่งแถวที่สอง
ค่ะ
ทางซ้ายมีคนข้างหน้าผมหนึ่งคนที่ติดประตูแล้วก็มีน้องเบสอยู่หลังสุด
ครับ
นะฮะแล้วก็ มีอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างคนขับ
อืม
แนวเดียวกันเลยสี่คนที่อยู่ในโต๊ะอาหารเดียวกัน
อืม อืม
เนี่ยคนเนี้ยนั่งเนี่ยสี่คน ถ้าผมก็สันนิษฐานว่าไม่แน่ใจคือผมมองไอ้สองคนหน้าเนี่ยมันก็มองทางอยู่ข้างหน้านะมองตรงไม่ได้หันซ้ายเหมือนผมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเห็นหรือเปล่าทีนี้ผมหันหลังผมก็เหลือบดูเบสเบสนี่หลับตาพิ้งเลยผมก็อ้าวเชี่ยนอนผมก็คิดในใจ หรือว่าเราเห็นคนเดียววะ เราก็ไม่แน่ใจเราก็แบบ เก็บไว้ในใจว่าเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเข้าสระบุรีมันจะเป็นปั๊มที่ใหญ่ๆนะเราจะแวะล้างหน้าเดี๋ยวจะลองถามทีนี้ผมก็ก็ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้ว
อืม
อยู่ดีๆเนี่ยเบสก็มองหน้าผมมันก็แบบมันทักผมก่อนเลย พี่ เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนผมไหม
อืม
อืม
เอาละผมก็ไม่ต้องคิดละผมก็จั่วเลย เนี่ยกูเห็นแบบเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ ไอ้เบสก็แบบ เฮ้ยพี่ ยังไงไอ้สองคนนั้นข้างหน้าเนี่ยอยู่ใกล้ๆได้ยิน พี่พี่เจอแค่นี้ไอ้คนหน้าข้างคนขับเนี่ยมันบอกมีเสียงเด็กหัวเราะตามหลังมันมาด้วยตรงกอกหูเลยหลังจากที่เห็น
อืม
อืม
ผมว่าเอาละ ไอ้ไอ้คนหน้าก็เห็นแนวตรงเนี่ยเห็นหมด
อืม
ผมก็บอกเบส เฮ้ยพี่ว่าน้องผู้หญิงที่ขอนแก่นเขาเล่าว่าต้องไปทำบุญต้องจัดแล้วว่ะ
อืม อืม
ไม่งั้นทำใจดีๆแล้วก็ไม่พยายามนึกถึงเรื่องนี้คือตอนนั้นเมื่อประมาณตีสี่ตีห้าแล้วเราก็ไม่ต้องนอนแล้ว
อืม
เราก็ลอยขับรถเข้าตึกบริษัทครับแล้วก็แยกย้ายผมก็ขับรถกลับบ้านระหว่างที่
ครับ
อืม
ผมขับรถกลับบ้านปั๊บ ผมเลี้ยวเข้าหมู่บ้านปั๊บผมเห็น พระเดินมาริมบาทผมจอดรถนะครับ
ค่ะ
ผมวิ่งเข้าไปซื้อของนะซื้อแล้วใส่บาตรตรงนั้นเลย
อืม
ใส่ทันทีปั๊บแล้วก็นึกถึงน้องเขานะฮะแล้วก็เข้าบ้านไปนอน
ครับ
ทีนี้ผมก็ตื่นมาตอนเกือบเกือบบ่ายแล้วผมก็โทรไปถามเบสเป็นไงบ้างเบสนี่นี่นี่นั่นเบสนี่บอกว่าพี่ผมเนี่ยกำลังจะกดหาพี่เลย คือ พี่ทำใจดีๆนะผมแบบผมอึ้งมากมันก็ค่อยๆเล่าในสิ่งที่มันเจอนะฮะ
ครับ
พอหลังจากมันกลับบ้านปั๊บแม่ก็ทักเฮ้ยลูกไปทำอะไรมาหน้าหมองมากเลยเขาเขาใช้งานลูกหนักขนาดนั้นเลยเหรอบอกคือ ก็เปล่านี่แม่นี่ผมต้องนอน แต่ว่าแต่ก็คิดได้ว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะก็ต้องทำตามที่น้องบอกก็เลยออกไปบาตร ก็ออกไปตักบาตรหน้าหมู่บ้านทีนี้ระหว่างที่ทำบุญตักบาตรมีพระสงฆ์ก็เดินมา แล้วประมาณสี่ห้ารูปจำไม่ได้นะรูปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อ นะครับ ก็พอใส่บาตรเสร็จกรวดนงกรวดน้ำอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็มองที่ตัวเบส แล้วก็มองไปทางข้าง น่าจะเป็นทางซ้ายนะฮะมองไปทางซ้ายเบสแล้วก็พูดว่า ไม่มีอะไรหรอกโยม จากนี้ไปก็อาตมาขอบิณฑบาตแล้วกันนะแล้วเบสก็งงว่าอะไรวะบิณฑบาตแต่ก็ ว่าไปก็เสร็จแล้วปุ๊บ พอหลังจากที่ยกมือไหว้เสร็จนะครับพอพระรูปนั้นเนี่ยกับขบวนเนี่ยเดินไปปุ๊บด้านหลังหลวงพ่อเนี่ย สิ่งที่เบสเห็นก็คือ เป็นเด็กใส่ชุดนักเรียนเนี่ยอันนี้ชุดสวยเลยนะไม่มอมแมมเลยแล้วก็เป็นสีกากีเนี่ย
อืม
แบบชุดสายสะอาดเดินแบบเหมือนกับสุภาพอะครับเหมือนแบบค่อยๆเดินตามหลวงพ่อไปแล้วก็เดินรับสายตาไปหลังจากนั้นเนี่ยเบสเนี่ยเบสก็โทรหาน้องคนนั้นที่ขอนแก่นทันทีเลย
อืม
เล่าให้ฟัง น้องก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาอยากจะพูดไปเลยแหละว่าแบบที่ อาการแบบนี้มันคือคนดวงตก
อืม
อืม
มันคือคนที่จิตจะอ่อน
ค่ะ
ครับ
ผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันเกิดพร้อมกันสี่คนก็มานั่งนึกย้อนไปอ๋อเบสเนี่ยเกิดวันเดียวกับผมแต่คนละปีครับวันเดียวเดือนเดียวกัน
ครับ
อืม
แล้วน้องสองคนเนี่ยเกิดเดือนเดียวกับผม
อ๋อก็แปลว่าวันนั้นก็คือทั้งสี่คนเรียงแถวกันก็คือเกิดกันยาหมดเลย
อืม
ใช่เกิดกันยา
อืม
อืม
หมดเลยคาดเดาว่ามันน่าจะมันมีความเชื่อมโยงกันเนี่ยไอ้สี่คนของเราเนี่ย
อืม ครับ
อืมอืม
ประมาณนั้น
อังคารคลุมโปง